กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom เช่นเคยนะครับ เย้ นะครับวันนี้ผมครับอเนกเช่นเคยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับทุกคนนะครับก็เป็นวันที่ สิบหก นะครับซึ่งหลายคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับเป็นวัน สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนั่นเองนะครับใครถูกหวยกันบ้างนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับคอนเทนต์ของเราวันนี้มันไม่ใช่นะครับทุกคนไม่เกี่ยวกับหวยเลยนะครับถึงที่ผมจะถูกหวยก็เถอะนะ <laughs> นะครับแล้วก็ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามาขอเงินด้วยนะครับเพราะว่าหมดแล้วเรียบร้อยครับผม คือวันนี้ครับทุกคนนะครับเป็นการเปิดอีเวนต์แรกนะครับของการลอยกระทงนะครับนั่นก็คือพรแห่งคงคานะครับผมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับผมอีเวนต์นี้นะครับหลักๆนะหลักๆนะครับผมนั่นก็คือการประดิษฐ์กระทงนะครับซึ่งก็คือต้องเก็บรวบรวมนะครับชิ้นส่วนนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็มีใบตองนะครับมีเทียนนะครับดาวเรืองนะครับและบานไม่รู้โรยนะครับคือผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟมันเป็นเซิร์ฟรวมทีนี้ชาติต่างชาติเนี่ยเขาจะเข้าใจไอ้ลอยกระทงของเราหรือเปล่านะ <laughs> นะครับก็น่าจะมีกิจกรรมกันหมดแหละอาจจะเป็นแบบเปลี่ยนภาษานะเขาอาจจะแบบรู้ขนบธรรมเนียมของไทยบ้างอะไรเงี้ยเนาะนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาจะเห็น แบบไงบ้างเนาะในความเข้าใจของคนไทยคือเราเป็นประเพณีของคนไทยหลักๆอยู่แล้วนะครับโอเคนะซึ่งนะครับสี่ชิ้นส่วนนี้นะครับผมเราก็สามารถเนี่ยครับนำมาประดิษฐ์นะครับอ่ะผมลองประดิษฐ์นะครับ ประดิษฐ์กระทงได้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งนะครับ จะบอกว่านะครับอีเวนต์นี้นะครับผมก็นี่แหละครับผมมีภารกิจนะครับกระทงเหนือน้ำนะอันนี้อันแรกนะครับคือถ้าเรานะครับทำกระทงนะครับผมเราก็สามารถมาแลกกระทงหรูได้นะครับใช้นำไปลอยที่แม่น้ำที่นะครับพอนเทล่าซอเกตนะครับผมก็คือตรงที่เราตกปลาตรงแรกนะครับผมและ สามารถนะครับได้รับ รางวัลสุ่มนะครับผมมีโอกาสที่จะได้รับสัตว์เลี้ยง Exclusive นะครับผม Fairy Rabbit นั่นเองนะครับหลังสิ้นสุดอีเวนต์นะครับจะถูกเป็น Adventure Saren Saren ใช่ไหมครับ Saren เออนั่นแหละนะ <laughs> อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยกันไปนะครับผมนั่นก็คือ นี่ครับผมเป็นภารกิจนะครับเหมือนกับ quest ทั่วๆไปที่เป็นช่วงกิจกรรมอีเวนต์มานะครับ อ่านี่ครับแน่นอนฮะนี่ สุลต่านหน้าใหม่ครับจัดไปครับห้าร้อยนะครับเติมนะครับสายเติม diamond นะ <laughs> นะ ห้าร้อยนะครับ diamond อืมนะเอาเรื่องอยู่นะครับอ่าแล้วก็มีการใช้ Odin Blessing นะครับผม สามจำนวนจับสัตว์เลี้ยงสะสมนะครับอันนี้ผมเอ่อยังจับไม่ได้เลยนะ เวลหกสิบแล้วแหละสามารถจับได้นะครับแต่ยังจับไม่ได้นะครับแล้วตัวนี้ครับก็คือประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์กระทงนะครับครบ เอ่อห้าอันนะครับ ก็จะได้ชิ้นส่วนมาเพื่อทำกระทงต่อไปนะครับ อ่าอันนี้ลอยกระทง หรูนะครับ ก็คือเอากระทงหรูเนี่ยไปลอยนะครับ แล้วก็จะได้มานะครับ อ่าตรงนี้ผมอันนี้ผมรวมให้ดูแล้วเนาะ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านี่ครับผมสำหรับสายเติมนะครับผมผู้ใช้ วี ไอ พี card นะครับผมมีสิทธิ์ซื้อแพ็คต่างๆ เพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ปกติคือเราจะซื้อได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเนี่ยห้า สองพันห้าร้อยเพชรหมื่นเพชรอ่าห้าหมื่นหนึ่งพันเพชรเราจะซื้อได้อย่างละครั้ง แต่ถ้าคุณมี วี ไอ พี นะครับผมคุณก็ที่จะสามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะอ่ะต่อไปครับ อ่ะต่างๆนะครับ ชิ้นส่วนนะครับหรือวัตถุดิบนะครับ ทั้งหมดมันมีสี่อย่างใช่ไหมทุกคนนะครับผมก็จะมีใบตองนะครับ เทียนดาวเรือง บานไม่รู้โรยนะครับไอ้บานไม่รู้โรยเนี่ยจะใช้อย่างละหนึ่งครั้งนะครับในการผสมนะ อ่านี่ครับจะหายากนิดนึงนะไม่รู้ยากหรือเปล่าแต่ผมก็ drop มาเรื่อยๆนะคือนะครับวิธีการหานะครับ ทุกคนก็สามารถขอไปกดไปที่นะครับใบตองอ่าเนี่ยนี่คือ monster ที่ drop แต่ถามว่านะครับ จริงๆแล้วมัน drop ทุกตัวแหละนะตัวหนึ่งเนี่ย มัน drop แบบ drop ทุกอย่างเลยนะครับ ครบเลยแต่มันอยู่ที่โอกาสที่เราจะได้หรือเปล่า ตอนนี้ผม ตีมาเลเซียอยู่นะครับ ตัวนี้นะเนี่ยครับ เห็นไหมทุกคนเนี่ยนะมัน drop ทุกอย่างเลยนะครับ คือคุณจะฟาร์มอะไรอยู่ตาม ตัวที่ขึ้นตรงนี้นะครับ คือสามารถได้ สี่อย่างวัตถุดิบสี่อย่างพร้อมกันเลยนะครับอ่ะกิจกรรมนะครับก็มากันแล้วนะครับ ผมก็อย่าลืม มาทำกันด้วยนะครับ ผมกิจกรรมของคนไทยนะครับอีเวนต์ของคนไทยนะพรแห่ง คงคานั่นเองนะครับนะมาเดี๋ยวนะครับผมจะลองสะสมไอกระทงตัวนี้นะครับ ผมไปเดี๋ยว เราจะมาไปลอยกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ลอยนะครับ ขอสะสมไปก่อนนะครับ เพราะว่าอีเวนต์มันเพิ่งมาวันนี้นะครับ ผมก็กำลัง ทำการฟาร์มอยู่นะกำลังสะสมชิ้นส่วนอยู่นะครับ ผมนะเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาทักทายก็ได้นะครับ ผมที่เซิร์ฟทศกัณฐ์นะครับ ผมไงก็ฝากกันด้วยครับกับช่อง AndyFreedom นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรา มาลอยกระทงกันนะครับ หาเจ้าแฟรี่แรบบิทเด้อครับเด้อนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย